สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโรสค่ะ วันนี้เดี๋ยวมาดูขบวน Airport Rail Link ค่ะ ออกเดินทางจากสถานีพญาไทสตาร์ทจากสถานีแรกเป็นสถานีพญาไทค่ะทุกคน
โปรดทราบ ไม่อนุญาตให้สูบบุหรี่ ในสถานี ผู้สูบจะถูกดำเนินคดี
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าเป็นรถไฟ Airport Rail Link นี่ ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากค่ะทุกคนเสียดายรถไฟด้านหน้าไม่ทัน เพราะว่า ออกจาก ใช่ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ รอสักครู่ค่ะทุกคน มาดู Airport Rail Link สตาร์ทออกจากสถานีพญาไทด้วยกันค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังเช็คผู้โดยสารอยู่ ค่ะ ก็จะมี barrier เหล็กกั้นอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ที่ เมืองไทยเรานักท่องเที่ยวเข้าเยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดู Airport Rail Link ออกจากสถานีพญาไทด้วยกันค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังมีผู้โดยสารอยู่นะคะ มีผู้โดยสารกำลังทยอยเข้าอยู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ อำนวยความสะดวกค่ะ เมื่อกี้รถวางกระเป๋าไว้ น้องกาด ก็มาถามว่าแบบ ไปด้วยกับขบวนนี้ไหมคะไปรถคันนี้ไหมคะก็เลยบอกว่ายังไม่ไป ค่ะ ได้ค่ะ นะคะผู้โดยสารก็กำลังทยอยขึ้นนะคะ เพราะว่า Airport Rail Link นะคะสามารถที่จะเชื่อมต่อทั้งสายตะวันออกเป็นรถไฟธรรมดาค่ะทุกคนไปสายตะวันออกได้แล้วก็เชื่อมต่อกับ BTS ได้ค่ะ ตอนนี้ผู้โดยสารยังขึ้นอยู่ค่ะ เปลี่ยนจากถ่ายรถไฟ ที่หัวลำโพง มาถ่ายรถไฟ Airport Rail Link ที่สถานีพญาไทกันบ้างค่ะ ก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะคะเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปด้วยกันค่ะทุกคน ตอนนี้ประตูยังไม่ปิดนะคะ ค่ะ อันนี้รถอยู่แถวทางขึ้นค่ะ มีทั้งหมด4ตู้ค่ะทุกคน อันนี้สตาร์ทจากสถานีพญาไท ไป สุวรรณภูมิค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 20:29 น.ค่ะ วันที่ 5 มกราคม ที่สถานีพญาไทค่ะทุกคน รถไฟฟ้า Airport Rail Link ค่ะ ก็ถือว่าให้เวลากับผู้โดยสาร มากเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ ถือว่าโอเคเลยค่ะถือว่าดีเลย นะคะอำนวยความสะดวก ตรงไหนมีที่ว่างก็จะบอกให้ผู้โดยสาร เดินเข้าไปในขบวนนั้น ในตู้นั้น เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณรถแล้วค่ะ เนี่ยค่ะปิดประตูแล้ว โอ้เสียงปิดประตูกึกเลย เสียงปิดประตูนี่แบบ ระบบ automatic มากนะคะทุกคนเสียงจะดังหน่อย เพราะว่าเป็นประตูค่อนข้างหนัก ไปแล้วค่ะ ออกจากสถานีพญาไทไปแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ข้างล่างก็เป็นรถไฟค่ะทุกคน กำลังผ่านสถานีพญาไทพอดีเลย ตรงสี่แยกพญาไทอะค่ะ แถวหมู่บ้าน บุญร่มไทร เสียงดังขึ้นมาบนสถานีแอร์พอร์ตเรลลิงค์เลย อีกสักขบวนค่ะทุกคน ยังพอมีเวลา
ทราบรถไฟที่กำลังจะเข้าสู่ชานชาลาจะงดให้บริการกรุณารอรถขบวนถัดไป ขออภัยความไม่สะดวกขอบคุณครับ Attention please, attention. The lightning train will not be in service.
เข้ามานะคะทุกคน แต่ว่า
We apologize for the
ขบวนนี้จะไม่ให้บริการลูกค้าค่ะ
Attention please, attention. The train being stopped at platform number 2 is not in service. Please wait for the next train.
ทุกคนคะขบวนนี้ก็คือไม่ให้บริการลูกค้านะคะ แต่รถก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
สามารถให้บริการได้ และมีการร้องเรียนอย่างไร ขออภัยในความไม่สะดวก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอีกสักขบวนค่ะทุกคน เนื่องจากคันเมื่อกี้ไม่ได้จอดรับผู้โดยสารค่ะ ก็เลย เยอะหน่อย ผู้โดยสารรอที่สถานีพญาไทเยอะหน่อยค่ะตอนนี้ ด้านล่างก็รถไฟกำลังมาค่ะ เดี๋ยวมารอ รถไฟ แอร์พอร์ตเรลลิงค์เข้าสถานีพญาไทค่ะทุกคน ก็ระวังนะคะ ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นรถไฟใต้ดิน รถไฟ BTS หรือว่ารถไฟธรรมดานะคะทุกคนจะต้องยืนหลังเส้นเหลืองค่ะ ไม่งั้นอันตราย อย่างบางทีบางสถานีไม่มี barrier อย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีเหล็กกั้น ไม่มีกระจกกั้น ก็เป็นอันตรายได้ถ้าเกิดว่าผิดพลาด บางทีรถก็เพ้อเหมือนกันนะคะ เสียงรถไฟ เข้ามาแล้วค่ะทุกคน อุ๊ย คนขับผู้หญิงด้วย ใช่ไหม คนขับเป็นผู้หญิงค่ะ ขบวนนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีพญาไทค่ะ Airport Rail Link โอ้ยวันนี้แบบเจอพนักงานขับรถไฟ Airport Rail Link เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นสุภาพสตรีด้วย ผู้โดยสารเยอะมากค่ะทุกคนวันนี้ เพราะว่าเจอขบวนแรกก็คือไม่ได้ให้บริการลูกค้าค่ะ ก็เลยจะเยอะหน่อย พอขบวนนี้ก็จะเยอะหน่อย เดี๋ยวเรารอส่งขบวนนี้ด้วยกันค่ะ โอ้ยชื่นชมมากเลยทุกคน คนขับรถไฟ Airport Rail Link เป็นสุภาพสตรีด้วยนะคะ พนักงานการ์ดก็สุดยอดเลย ทำหน้าที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ให้สัญญาณกันละ เร็วค่ะคันนี้ เตรียมออกแล้วค่ะทุกคน อุ๊ย เก่งมากเลย เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือผู้หญิงเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ แอร์พอร์ตเรลลิงค์หรือว่าเป็นสจวตเครื่องบินก็มีแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบแค่นี้ค่ะทุกคน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ ราตรีสวัสดิ์